สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นฐานมาก ๆ แต่ก็สำคัญของการแพทย์แผนไทยนะครับเอ่อเรื่องธาตุทั้ง สี่ ดินน้ำลมไฟที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยแหละครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากบทความคัดย่อเรื่อง การแพทย์แผนไทยธาตุทั้ง สี่ กับสุขภาพนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่า ไอ้เจ้าดินน้ำลมไฟเนี่ยมันเกี่ยวพันกับสุขภาพ ความเจ็บป่วยของเราอย่างไง ตามหลักการแพทย์แผนไทย ถ้าแบบสั้นๆก่อนนะครับธาตุดินก็คือส่วนที่เป็นของแข็ง โครงสร้าง อย่างพวกกระดูก กล้ามเนื้อ ผิวหนังอะไรพวกนี้ธาตุน้ำก็แน่นอนของเหลวในร่างกาย เลือด น้ำเหลือง น้ำย่อยต่างๆ ส่วนธาตุลม อันนี้จะเกี่ยวกับพลังงาน การเคลื่อนไหว การหายใจ การไหลเวียนเลือด การทำงานของอวัยวะ แล้วก็สุดท้ายธาตุไฟ ก็คือพลังงานความร้อน การเผาผลาญ การย่อย อุณหภูมิร่างกาย
ใช่เลยค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่บทความเน้นย้ำเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความสมดุลของธาตุทั้งสี่นี้แหละค่ะ สุขภาพที่ดีตามหลักการแพทย์แผนไทย คือสภาวะที่ธาตุทั้งสี่มันเอ่อทำงานประสานกันอย่างลงตัว ไม่มากไปไม่น้อยไป
ครับ แล้วทีนี้พอธาตุมันเริ่มไม่สมดุลล่ะครับ ไม่ว่าจะตัวไหนมากไปหรือน้อยไป มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในบทคัดย่อมีตัวอย่างอาการที่เชื่อมโยงไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
มีค่ะ อย่างธาตุไฟเริ่มผิดปกติไปนะคะ อาจจะยังไม่ถึงกับเป็นไข้ แต่เริ่มมีอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารก่อนเลย แบบว่ารู้สึกร้อนในหรือการเผาผลาญไม่ค่อยดีเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือมันเป็นสัญญาณเตือนก่อน
ใช่ค่ะ หรืออย่างธาตุน้ำถ้ามันไม่สมดุล ก็อาจจะแสดงออกมาเป็นอาการบวมน้ำง่าย หรือมีเสมหะเยอะผิดปกติ
ครับ แล้วธาตุลมล่ะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับพลังงานการเคลื่อนไหว
ถ้าลมไม่สมดุลก็อาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะง่าย หรือรู้สึกท้องอืดมีลมในกระเพาะเยอะ แน่นท้องอะไรทำนองนั้นค่ะ
ธาตุดินนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับโครงสร้างโดยตรงเลยใช่ไหมครับถ้าไม่สมดุล
ถูกต้องค่ะ อาจจะส่งผลต่อความแข็งแรงของกระดูก หรือปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อผิวพรรณได้เหมือนกัน
อืม ฟังดูแล้วปัจจัยที่ทำให้ธาตุเสียสมดุลนี่ มันน่าจะมีหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งจากตัวเราเองจากข้างนอก
ใช่เลยค่ะ บทคัดย่อเขาแบ่งไว้ชัดเจนเลย ปัจจัยภายนอกก็เช่นอายุ อย่างคนสูงวัยเนี่ยธาตุไฟอาจจะหย่อนลง แต่ธาตุลมกลับกำเริบได้ง่ายขึ้น หรือพฤติกรรมของเราเอง การกิน การนอน การพักผ่อนไม่พอ พวกนี้กระทบหมดเลยค่ะ
อืม ครับ แล้วปัจจัยภายนอกอย่างพวกฤดูกาลสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมล่ะครับ มีผลเยอะไหม
มีผลมากค่ะ แล้วมักจะส่งผลร่วมกับปัจจัยภายในด้วย อย่างที่บทคัดย่อบอก ฤดูร้อนอากาศร้อนจัดๆ ก็ไปกระตุ้นธาตุไฟ หรืออยู่ในที่ชื้นๆ ก็อาจจะกระทบธาตุน้ำทำให้ตัวบวมง่ายขึ้นเป็นต้นค่ะ
โห แสดงว่าร่างกายเรานี่ต้องปรับตัวตลอดเวลาเลยนะครับ เพื่อรักษาสมดุล
ใช่ค่ะ มันการมันเป็นการต่อสู้เพื่อรักษาสมดุลตลอดเวลา
แล้วในทางการแพทย์แผนไทย เขามีวิธีจัดการหรือปรับสมดุลธาตุพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายวิธีเลยค่ะ ที่เน้นปรับธาตุโดยตรง อย่างแรกที่คนนึกถึงก็คือการใช้ยาสมุนไพร แต่ไม่ใช่แค่เลือกสมุนไพรตามอาการนะคะ เขาจะดูรสยาให้เหมาะกับธาตุที่เสียสมดุลด้วย
รสยา
ใช่ค่ะ อย่างสมุนไพรรสเย็นรสขม ก็มักจะใช้ช่วยลดความร้อน หรือปรับสมดุลธาตุไฟที่มันมากเกินไป
อ๋อครับครับ แล้วการนวดล่ะครับ การนวดแผนไทยนี้ช่วยเรื่องธาตุยังไง
การนวดนี่เน้นเรื่องการกระตุ้นลมค่ะ ให้พลังงานลมในร่างกายมันไหลเวียนสะดวกขึ้นตามเส้นประธาน พอลมซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อน มันเดินสะดวกธาตุอื่น ๆ หรือการทำงานของอวัยวะมันก็จะดีขึ้นไปด้วย เป็นการปรับจากข้างในค่ะ
ไม่ใช่แค่คลายกล้ามเนื้ออย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันลึกกว่านั้น
เข้าใจแล้วครับ นอกจากยานวดแล้วก็คงเป็นการปรับพฤติกรรมทั่วๆไปด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ การปรับอาหารให้เหมาะกับธาตุ การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้พอเพียง รวมถึงพวกการฟื้นฟูอย่างการอบสมุนไพร การประคบ พวกนี้ก็ใช้ความร้อนใช้คุณสมบัติสมุนไพร เข้าไปช่วยปรับธาตุโดยตรงเลยค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วเหมือนเราเห็นภาพใหญ่เลยนะครับว่า การแพทย์แผนไทยมองสุขภาพแบบองค์รวมจริง ๆ ไม่ได้แยกส่วน แต่ดูความเชื่อมโยงหมดเลย ทั้งกายทั้งใจ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจหลักเลยค่ะ เป็นปรัชญาที่มองว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด การดูแลก็เลยต้องครอบคลุม ไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุ แต่เป็นการเสริมสร้างความสมดุลพื้นฐานให้แข็งแรงอยู่เสมอ
สรุปได้ว่าหัวใจของการแพทย์แผนไทยที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการทำความเข้าใจและรักษาสมดุลของธาตุทั้ง สี่ ดินน้ำลมไฟ เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป็นการดูแลที่มองไปถึงรากฐาน เข้าใจธรรมชาติของร่างกาย แล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อาจจะลองเอาไปคิดต่อกันได้ คือถ้าเราลองสังเกตตัวเองดู ตามแนวคิดเรื่องธาตุเนี่ยว่า เอ๊ะ เรามีแนวโน้มธาตุไหนเด่น หรือมีอะไรมากระทบสมดุลเราบ่อยๆ ความเข้าใจตรงนี้มันอาจจะให้มุมมองใหม่ๆ ในการเลือกวิธีดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน หรือปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้เหมาะกับตัวเรามากขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจค่ะ